เอาละครับตะกี้เราดูเวลาสำหรับรถของหมูหยองนะครับเป็นรถ Isuzu D-Max นะครับทำเวลาอยู่ สิบสาม สี่ ต้นๆ คือขับแบบชิวๆสบายๆนะครับตอนนี้เราจะถึงเวลาแล้วครับว่า เราจะมาดูกันว่าทางสำนัก Seven Racing Drag หรือหมูหยองนะครับ เขา modify รถคันนี้มายังไงบ้างนะครับอันนี้ผมจะถามหมูหยองนะครับ เราเริ่มจาก step ภายนอกรถก่อนดีกว่า
ครับผม
ข้างนอกนี้เป็นรุ่นไหนครับรถรุ่นไหนครับ
ก็เป็น Isuzu D-Max ตัวไทเทเนียมครับผม
ครับผม จากนั้นนะครับภายนอกนี้เราเริ่มปรับแต่งชิ้นส่วนไหนก่อนนะครับ
ก็ที่ว่าเริ่มก็เริ่มแรกๆก็เปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนแก้มแล้วก็เปลี่ยนฝาโปรงครับเป็นฝาโปรง Kevlar จากอาคณะครับผม
อ๋อนี่คือพูดง่ายๆว่าลดน้ำหนักให้กับตัวรถ
ใช่ครับผมไล่น้ำหนักไปลงท้ายให้หมดเลยครับ
อ๋อโอเคอันนี้เป็นสูตรของทางหมูหยองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
เอาละครับ จบจากภายนอกนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องเครื่องยนต์ต่อครับ หมูหยองครับเครื่องยนต์นี้หมูหยอง ทำทำอะไรบ้างครับช่วยอธิบายทีละส่วนเลยแล้วกัน
คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ความจุ สามพัน ซีซีครับเดิมทีเป็น สองพันห้าร้อย ซีซีจากโรงงานครับก็เลยมาขยายความจุเป็น สามพัน ซีซีก็เปลี่ยนข้อเป็นข้อซิ่งแล้วก็เป็นก้านซิ่งจากสหเจรไนสามพานครับแล้วก็ลูกเป็นลูกไซส์ครับแคมก็เป็นแคมจากสหเจรไนสามพันเหมือนกันครับวาล์วเวิลนี่ก็คือขยายเป็นไทเทเนียมครับลูกก็หลบวาล์วไปประมาณสองมิลครับ ก็ เบ็ดเสร็จแล้วรถคันนี้ก็พูดง่ายๆก็เป็นเครื่อง สามพัน เต็มตัวครับแต่ส่วนเทอร์โบที่นำมาใช้นี่เป็นเทอร์โบ วี จี เอส สามพัน ตัวของ Highlander ครับผม แล้วทางด้านปั๊ม modify ขึ้นมาก็คือปั๊มก็ทำมาจากกอเทคนิคดีเซลทางรางกับหัวฉีดนี้ก็เป็นทางของผมเองครับผม
แล้วส่วนกล่อง อี ซี ยู ใช้ของอะไรครับเนี่ย
ใช้ของ Monster Max จูนโดยพี่อาครับผม
คืออ๋อมันตอนนี้คือ อี ซี ยู Shop
ใช่ครับผม อี ซี ยู Shop ครับ
แล้วทางหมูหยองใช้ boost ในการวิ่งแต่ละรอบเนี่ยใช้ boost อยู่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าปอนด์ครับ
โอ้โห ห้าสิบห้าปอนด์ แล้วส่วนระบบส่งกำลังครับหมูหยอง
ส่งกำลังนี่เกียร์นี่เป็นตัว วี จี เอส ครับผมเป็นของ Isuzu วี จี เอส เฟืองท้ายเป็นอัตรา สองจุดเก้า ครับผมก็เป็นของเซดดิกครับนำ
แล้วชุดคลัตช์ล่ะชุดคลัตช์
ชุดคลัตช์เป็นของ บี เค คัตจากอาเจกครับผม
อ๋อ เอาละครับจบจากเครื่องยนต์ไป ส่วนเรื่องของช่วงล่างครับเขาบอกว่ารถ drag เนี่ยช่วงล่างสำคัญมากมีผลต่อการออกตัวมาก
ใช่ครับผมก็โช้คหน้าเป็นของพี่ตี้จาก Attack Force ครับคู่หลังก็เป็นของ Attack Force เหมือนกันพอดีพี่ตี้ทำมาให้เป็นตัวพิเศษสำหรับ drag โดยตรงเลยครับก็ทางแหนบนี่ก็ไปทำที่ ปากท่อแหนบครับที่ ที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักดีครับอยู่ที่พระรามสองครับไปทำมาครับ ก็ทางด้านทางด้านนี้เขาก็เซตช่วงล่างมาให้ครับ ทางท่อไอเสียนี่ก็เป็นมอเจริญอยู่แล้วครับผม
โอเคครับแล้วส่วนล้อล้อเห็นหมูหยองใช้ล้ออะไรอยู่ครับใช้ล้ออะไรอยู่ครับ
ล้อที่ใช้นี่เป็นล้อเวลครับผมเป็นล้อเวลอเมริกาเลสซิ่งจากอเมริกาครับสั่งนำเข้าเข้ามาจากอากูครับผมเบรกก็เป็นเบรกสเต็งจากอเมริกาครับผมยางหน้าเป็นฮูซิเออร์ครับแต่ข้างหลังนี่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด แม็กญี่ปุ่นครับ นำนำเข้ามาเหมือนกันแล้วก็ยางนี่ใช้เป็นเนโตสี่สองศูนย์ครับหน้ากว้างของยางก็เป็นสองสามห้า ห้า ห้าสิบแปดครับผมที่ใช้ครับ
แล้วส่วนภายในรถหมูหยองทำการรื้อไหมครับลดน้ำหนักรถไหมครับ
ข้างในไม่ได้รื้อครับผมข้างในก็คือเป็นแอร์เย็นเพลงเพราะปกติเหมือนเดิมลำโพงลำโพงอะไรแผงประตูแผงประตูก็อยู่เหมือนเดิมครับผมก็มาลดน้ำหนักก็แค่ว่าคือมาเปลี่ยนหัวแค่นั้นเองแล้วก็ถ่ายเทน้ำหนักไปถ่วงท้ายก็ไล่จากข้างหลังเลยครับให้แรงม้าลงพื้นเต็มที่ครับผม
ครับแล้วเวลาดีสุดของรถคันนี้เวลาอยู่เท่าไหร่ครับ
สิบสองจุดห้าแปด ครับ
นี่ถือว่าเป็นเวลาที่ดีสุดในประเทศไทยตอนนี้ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเป็นเวลาที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับทำลายสถิติครับยางเรเดียนครับ
ครับผมหมูหยองฝากอะไรถึงเพื่อนๆนักแข่งด้วยกันไหมครับในรุ่นนี้ครับ
ก็ถ้าในรุ่นเทอร์โบ ดีแม็ก หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าในรุ่นเทอร์โบ standard ทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆอยาก modify ก็ modify ได้ครับก็มาแข่งกันในสนามนะครับสนุกสนานปลอดภัยกว่าด้วยครับ
รายการ SpeedRaceTruck เรานะครับต้องขอขอบคุณหมูหยองมากที่สละเวลามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถนะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับแฟนๆนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันว่าเป็นผลงานของใครจะมาโชว์ในรายการเรานะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปทำความรู้จักนะครับกับ Land Rover กับการตกแต่งในสไตล์ของตัวแข่งในรายการ จี โฟร์ Challenge หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าแล้ว จี โฟร์ Challenge เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยสำหรับรายการ จี โฟร์ Challenge มันก็คือรายการการแข่งขัน การผจญภัยที่จะต้องผสมผสานกับการขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อ โดยเฉพาะรถยนต์ในตระกูล Land Rover บวกกับทักษะการใช้กีฬาต่างๆเข้ามาช่วยในการเดินทาง อาทิเช่น การพายเรือคายัก การปั่นจักรยานเสือภูเขาอะไรประมาณนั้น ซึ่งการเดินทางและการผจญภัยในการแข่งขัน จะต้องผ่านทั้งเส้นทางในเมือง และเส้นทางชนบทที่ทุรกันดารในพื้นที่ สี่ ประเทศ สี่ สนาม ตลอดระยะเวลา สี่ สัปดาห์ โดยจะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากมายจากทั่วทุกมุมโลก เข้ามาทดสอบความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ สภาวะที่ท้าทาย โดยการแข่งขันจะเป็นการทดสอบสติปัญญา ความคิดริเริ่มทักษะการทำงานแบบเป็นทีม และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการปลุกเร้าแนวคิด เพราะมีแผนที่บ่งบอกถึงความเป็นแบรนด์ที่มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง สามารถเข้าถึงได้ง่าย และมีความเป็นสากลในรูปแบบของ Land Rover นั่นเอง หลังจากที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่ารายการ จี โฟร์ Challenge นั้นมันคืออะไร คราวนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆนะฮะไปดูรายละเอียดการตกแต่งภายนอกของเจ้า Land Rover คันนี้กันบ้าง สำหรับการตกแต่งภายนอกของเจ้า Land Rover คันนี้นะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คงเป็นสีของตัวรถ สำหรับสีของตัวรถนั้นทำการ wrap สติกเกอร์มาใหม่ทั้งคันเป็นสีส้ม โดยผลงานการ wrap สติกเกอร์ในครั้งนี้จะเป็นของร้านใดไปไม่ได้ นอกจากร้าน Wrap a Car ร้าน wrap สติกเกอร์ชื่อดังระดับประเทศ ทางด้านหน้าของตัวรถนะฮะ เราลองดูกันดีนะฮะ เราจะเห็นกับกันชนหน้าขนาดใหญ่ พร้อมกับไฟสปอตไลท์ของเปียอีกหนึ่งคู่นะฮะ และภายใต้กันชนหน้านั้น เราจะสังเกตเห็น winch นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้า winch นั้นสำคัญมากๆสำหรับ car off road โคมไฟคู่หน้าก็เช่นเดียวกันนะฮะ ทางเจ้าของรถบอกว่าขอสว่างๆหน่อยยกหน้าที่ให้กับร้านเซย่าออโต้ไรติ้งเป็นผู้ดูแล ทางร้านจัดการยัดไฟซีนอนคู่ใหม่ลงไปให้ โอ้โห บอกได้เลยครับว่าสว่างเจิดจ้าดีจริงๆ และนอกจากนั้นนะครับ เราลองสังเกตขึ้นไปด้านบนหลังคานะฮะ เราจะเห็นนะฮะกับ rack หลังคาขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเจ้า rack ตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ใช้ขนสัมภาระขณะเดินทาง ซึ่งแหลกหลังคาตัวนี้เป็นผลงานของร้าน พี เอส เค หรือประสานการช่าง ซึ่งร้านนี้จะอยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี จากนั้นนะฮะเราลองวนไปดูกันต่อนะฮะกับด้านหลังของตัวรถ ทางด้านหลังของตัวรถนะฮะเราก็จะเห็นกับหูลากนะฮะ ซึ่งเจ้าหูลากตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้สำหรับลากเรือนะฮะ ซึ่งมันรับน้ำหนักได้ถึง ห้าพัน ปอนด์เลยทีเดียวนะฮะ และจะมองเงยเสยขึ้นไปหนึ่งทางประตูด้านหลัง เราจะเห็นกับบันไดลิงนะฮะ ซึ่งเจ้าบันไดลิงนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ ขาดไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาเราจะเอาของขึ้นไปเก็บหลังคา หรือเอาไปเก็บไว้บนแหลกหลังคานั้น มันมีความจำเป็นอย่างมากนะฮะ ผลงานนะฮะ สำหรับบันไดลิงในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ พี เอส เค ประสานบ้านโป่งการช่างนั่นเองเป็นยังไงฮะ กับการตกแต่งภายนอกของเจ้า Land Rover คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะฮะ กับการ modify ในส่วนของเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยทีเดียว เจ้า Land Rover ตัว Discovery นั้นจะมีให้เลือกถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ เริ่มจากเครื่องยนต์ วี แปด สามพันเก้าร้อย ซีซี เชื้อเพลิงเบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เชื้อเพลิงเบนซิน รวมไปถึง สุดท้ายนะฮะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ในรูปแบบของเชื้อเพลิงดีเซล และแน่นอนครับว่าคันนี้นะฮะ เครื่องยนต์นั้นของเดิมจะเป็นในรูปแบบของ สองพัน ซีซี เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ แต่ทางเจ้าของรถบอกว่าอายุอานามมันก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ จึงทำการยกเครื่องใหม่นะฮะ หันไปคบกับหัวใจดีเซล โดยหัวใจดีเซลในครั้งนี้นะครับ ยกหน้าที่ให้กับร้านช่างเบิร์ดหลักห้า ร้านดังระดับประเทศเป็นผู้จัดการดูแลให้ทั้งหมด โดยทางช่างเบิร์ดนั้นยกหัวใจ บี ดี สามพัน นะฮะ ซึ่งประจำการอยู่ใน นิสสัน Big M นะครับ ลงมาประจำการ โดยการ modify ทั้งหมดนั้นนะฮะ ได้ขึ้นเทอร์โบใหม่นะฮะ ท่ออินเตอร์เดินใหม่นะครับ อินเตอร์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ปั๊มเชื้อเพลิงจากการขยายเป็น สิบสอง นะฮะ รวมถึงหัวฉีดได้เปลี่ยนเป็นหัวฉีดแต่งนะฮะ เพื่อให้การจ่ายเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเครื่องเป็นไปอย่างเพียงพอ ตามมาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้าง สำหรับการตกแต่งในช่วงล่างนั้น ได้ทำการเปลี่ยนโช้คอัพทั้งหมดมาเป็นของ Aussie West Coast เพราะทางเจ้าของรถบอกว่าหนึบได้ใจเป็นอย่างมากนะครับ และที่สำคัญคุ้มค่ากับค่าตัว และเพียงพอกับการใช้งานในปัจจุบัน ด้านของล้อแม็กจากเดิมนั้นที่เป็นสีบรอนซ์ขอบ สิบหก นิ้ว ได้จัดการนำไปทำสีใหม่เป็นสีดำ พร้อมกับเปลี่ยนยางทั้งสี่เส้นเป็นของ Silverstone รุ่น ไมล์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด Sport ขนาด สองแปดห้า เจ็ดสิบห้า สิบหก ทั้งสี่ล้อ สำหรับเจ้ายางตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นยางที่มีประสิทธิภาพเหมาะกับการเดินทางไกล เหมาะกับการเดินทางในป่าดีทีเดียว หากเพื่อนๆเนี่ยท่านใดสนใจนะครับ ลองนำสไตล์การตกแต่งในรูปแบบของ จี โฟร์ Challenge คันนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าอาทิตย์หน้าเราจะมีรถอะไรมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันบ้าง สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ